หนุ่มหล่อแพ็คคู่หม่ำหม่ำอาหารมื้อเช้าครับ กินอาหารเปียกกับอาหารเม็ดค่ะ เพราะถ้ากินแต่เม็ดอย่างเดียวน้องกะเพราเขาจะไม่กิน อืม ส้มโอนกต้มหน้าก้มตากินใหญ่เลย อืม อุ้ยอุ้ย ที่จริงวันนี้กะเพรากับส้มโอต้องไปพบหมอที่มอนะคะ แต่บังเอิญว่า เอ่อ เมื่อวานนี้แม่ลงขอความช่วยเหลือไปทางชุมชน แต่เหมือนกับว่า เอ่อ ไม่รู้ทำไม YouTube มันไม่ ไม่เด้งหน้าฟีดหรือยังไงก็ไม่รู้ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจบุญช่วยมาทั้งหมด เจ็ดร้อย ก็ซึ่งมัน <laughs> มันไม่พอที่จะพาเด็กๆไปพบหมอนะคะ แม่ก็เลยยังไม่ได้พาน้องไป ก็กะเพรา แต่งเจาะแต่งเจาะ บอกผู้ใหญ่ใจบุญหน่อยนะครับ น้องกะเพรายังไม่มีงบจะไปพบหมอเลยครับ อืม หาว มีงบอยู่แค่เจ็ดร้อยครับ กินใหญ่เลยนะ ส้มโอ แต่ส้มโอวันยาหมด ยาหมดตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วค่ะ ยาเขาต้องกินยาฆ่าเชื้อไง กับยาบำรุง เหลือแต่ยาหยอดตา ของน้องกะเพรานี่ยายังมีอยู่ แต่ว่าไอ้เขาเรียกอะไรอะ ยาเสริมภูมิหมด กะเพราอ้อน เอฟ ซี หน่อยเร็วครับ หนูไม่มีงบไปหาหมอเลยครับ <laughs> อยากให้กะเพราได้ลอกตาไวๆมากเลย อยากให้เขาได้กลับมามองเห็นน่ะนะคะ แม้สักข้างก็ยังดีไง อนุก็ก้มหน้าก้มตากินจัง กะเพราอ่ะ จะแบบกิน กินครั้งละไม่เยอะ แต่เขากินบ่อยค่ะ กินบ่อยแต่ว่ากินไม่เยอะ ส่วนส้มนี่จะ ส้มโอเนี่ยจะกินค่อนข้างเยอะ กินครั้งละเยอะ คือน้องกินรอบไหนส้มโอก็ได้กินรอบนั้นแหละ ดูจากนั้น นั่งพุงมันจะถึงพื้นละ น้ำหนักนี่น่าว่าขึ้นดีกว่าน้องกะเพราแล้วแหละ ก็ขอความเมตตาให้กับเด็กๆทั้งสองด้วยนะคะ แม่ไม่อยาก ไม่อยากเลื่อนนัดเลยกับคุณหมอ เพราะว่ายาของส้มโอมันหมดไง แต่ว่าถ้าไม่มีงบพอที่จะพาน้องไปมันก็ไปไม่ได้นะคะ เหมือนแบบ งบสองพันนี่คือ ไม่กล้าพาไปอ่ะ เพราะ รอบนี้แม่จะให้คุณหมอเจาะเลือดกะเพราด้วย คือ มีความรู้สึกว่าน้ำหนักตัวกะเพรา ไม่ค่อยขึ้นค่ะ รู้เลย กิน แต่ว่าน้ำหนักไม่ค่อยขึ้น ทั้งๆที่กินก็กินอาหารอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ว่า ให้กินแบบ เอ่อ ไม่ใช่ให้กินแบบของนั่นๆนะ ให้กินของดีนะเน้นหน่อย เพราะกะเพราต้องการทำน้ำหนักไง คุณหมอให้ทำน้ำหนักให้ถึงสองโลอะค่ะ แต่นี่ยังไม่ถึงไหนเลย แม่กลัวว่ามันจะมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ก็เลยกะว่ารอบนี้จะให้คุณหมอตรวจเลือดอีกครั้ง เพราะว่าตรวจครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ อิ่มแล้วก็แต่งหล่อ ขอความเมตตาให้กับเด็กๆทั้งสองด้วยนะคะ ท่านผู้ใจบุญ อันนี้ไข่ อันนี้เด็กชายไข่ต้วม <laughs> ไข่ต้วมมูกิตา <laughs> ไม่ได้เช็ดหน้าที